เนื้อไม้นะครับ ดีที่สุดก็คือว่าเราถากให้เจอเนื้อดีนะฮะนี่เส้นเช่นเราไปเรื่อยปั๊บเนี่ยอ่ามันจะมีแผลอยู่นะฮะถากให้เจอเนื้อดี เพื่อที่จะทำให้อ่าเชื้อราหมดไป แล้วก็ เขาเรียกว่าจะได้สร้างเนื้อใหม่ได้ดีมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยเราถากออกไปเลยนะครับข้ออีกข้อควรอีกนิดนึงก็คือว่าไม่อยากให้สับนะครับเพราะว่าการสับเนี่ยจะทำให้เนื้อเยื่อตามท่อต่างๆเนี่ยมันเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะถากถากถากจนเจอเนื้อดีครับหลังจากที่เรามีการถากเนื้อไม้ออกใช่ไหมฮะอันดับแรกก็คือนะฮะ แนะนำในการผสมไว้ก่อนเราเลือกต้นเรียบร้อยเราผสมยาเช่น แนะนำก็คือน้ำประมาณห้าร้อย ห้าร้อยซีซีครับ คาร์โบกรีนห้าสิบซีซีผสมทาอะไรผสมไปเลยนะครับแล้วก็ สับลาสามสิบกรัมซีวิวสามสิบกรัมนีโอยูเฟียสสามสิบซีซี ผสมนะครับเพื่อที่จะสร้างเนื้อคือระหว่างตัวซีวิวกับยูเฟียสเนี่ยมันจะเป็นตัวสร้างเนื้อเยื่อใหม่เพื่อที่ทำให้เนื้อสมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วถ้าต้นนี้เราเรามองแล้วเอ้ยมันมีมีเป็นพวกเพลี้ยไฟมอดเยอะก็สามารถใส่ตัวฟิปเปอร์ไปด้วยสามสิบซีซีนะผสมให้เข้ากันเลยหลังจากที่ถากเสร็จก็ทาเลยครับ เมื่อทาเสร็จเนื้อเนื้อยานะครับจะเข้าไปซึมนะซึมตามตามแผลเพื่อป้องกันเชื้อราเข้าซ้ำด้วยแล้วก็สองคือเวลาเราขึ้นสปริงเกอร์น้ำเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามันจะทนการชะล้างได้ดีนะครับส่วนประสิทธิภาพของซีวิวกับยูยูเฟียสเนี่ยมันจะแทรกซึมเพื่อสร้างเนื้อเยื่อใหม่เพื่อมาปิดนะครับทำให้ทำให้เรียกว่าเนื้อเยื่อไม้เนี่ยปิดได้เต็มไวยิ่งขึ้นนะฮะเพื่อจะได้ลำเลียงธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นต่อไปแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือสภาพต้นจะฟื้นขึ้นแล้วก็สมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น แนะนำเพิ่มเติมก็คือว่าถ้า ดีที่สุดคือสักสองเที่ยวครับนะหนึ่งเดือนครั้งหนึ่งเดือนครั้งเนื้อไม้จะติดดีมากเลยนะครับ